แบ่งปันวิธีแยกแพทเทิร์นกางเกงขาบานหรือกางเกงทรงคุณนาย ว่าเราจะแยกแพทเทิร์นแบบไหนให้ทรงกางเกงออกมาได้สวยงาม ดังนั้นการแยกแพทเทิร์นชิ้นหน้าและชิ้นหลังจะแตกต่างกันเล็กน้อย การแยกแพทเทิร์นเส้นกลางขาจะหายไป การหาเส้นกลางขาใหม่เป็นจุดหัวใจสำคัญในการวางผ้าตัดกางเกง เพื่อที่จะไม่ให้กางเกงของเราขาบิดเป็นริ้ว ไปเรียนรู้การแยกแพทเทิร์นและการหาเส้นกลางขาใหม่ไปพร้อมๆกันกับก้อยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยทางช่อง Warunee channel ช่องวารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นสำหรับวันนี้นะคะ จะแบ่งปันเพื่อนๆวิธีแยกแพทเทิร์นขากางเกง กางเกงทรงคุณนาย หรือกางเกงขาบานนะคะ ว่าเราจะแยกแบบไหนให้ทรงกางเกงของเราออกมาสวย และการแยกนะคะ เส้นในส่วนของเส้นกลางขากางเกงก็จะมีการเปลี่ยนแล้วเส้นนำนะคะ การสร้างแพทเทิร์นพื้นฐานนะคะ กางเกงเบื้องต้นก่อนที่เราจะได้รูปร่างลักษณะแพทเทิร์นกางเกงออกมารูปร่างลักษณะนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังสร้างแพทเทิร์นไม่เป็นนะคะ ให้เข้าไปดูที่ EP 36 นะคะ EP 36 วิธีสร้างแพทเทิร์นกางเกงเบื้องต้น กางเกงพื้นฐานนะคะ การที่สร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาแปลในส่วนของทรงกางเกงแฟชั่นทรงกางเกงต่างๆ ที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นแพทเทิร์นตัวนี้ก็จะทำการแปลเป็นกางเกงขาบานนะคะ ก็จะร่างให้ดูคร่าวๆ เป็นกางเกงขาบานนะคะ ดังนั้นเราจะมีการปิดเกล็ด นะคะ ปิดเกล็ดเพื่อที่จะแยกกางเกงนะ แยกขากางเกงกางเกงขาบาน ตรงนี้จะเป็นชิ้นหลัง ลอกเสร็จแล้วเรียบร้อยชิ้นหน้านะคะ ตัวนี้ชิ้นหน้านะคะ เราจะแยกในส่วนของขากางเกงนะคะ ให้บานออกไป ทรงกางเกงเราจะได้ไม่เสียนะคะมาดูวิธีทำนะคะ ตัวนี้ชิ้นหน้านะคะ ขออนุญาตนะคะ ชิ้นหน้า ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ เราจะทำการปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ด ปิดเกล็ดแล้วแยกนะคะ ปิดเกล็ดแล้วแยกเส้นปลายขานะคะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ ปิดเกล็ดแล้วค่ะ ส่วนนี้เขาจะแยกออกไป นี่คือชิ้นหน้านะคะ นำกระดาษมารองเลยค่ะ ขออนุญาตใช้กระดาษต่างสีนะคะจะได้มองเห็นชัดเจนนะคะ เสริมกระดาษเลยนะคะการเสริมกระดาษเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมือใหม่ถามว่าจำนวนที่เราแยกตรงนี้กี่เซน จำนวนของตัวเลขนะคะไม่มีนะคะเราจะใช้ปิดในส่วนของเกล็ดนะคะขากางเกงจะบานที่เราแยกออกไปจะบานมากบานน้อยขึ้นอยู่กับความใหญ่ของเกล็ด นะคะเกล็ดด้านบนที่เราสร้างตั้งแต่แรกนะคะ ตรงนี้จำนวนตัวเลขนะไม่มีจำนวนตัวเลขที่จะบอกว่ากี่เซนกี่เซนพอเราปิดเกล็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วตัดกระดาษแล้วแยกนะคะปิดเรียบนะคะ แยกเรียบ เราลูบมาแบบนี้ให้เขาเรียบ เขาจะออกไปกี่เซนช่างเขานะคะ ปิดเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นของชิ้นหน้าก่อนนะคะ สังเกตได้ว่า ตรงเส้นของกางเกงนะคะ กางเกงตรงจุดนี้ เส้นข้างล่างคือเส้นเป้าถูกต้องไหมคะเส้นข้างบนคือเส้นสะโพกการแยกที่เราปิดมาถึงส่วนของปลายเกล็ดนี้ ดังนั้น ช่องจุดนี้เขาห่างออกไปกี่เซน เส้นสะโพกของเราจะหลวมแล้วนะคะดังนั้นเราจะต้องมาเก็บในส่วนของเส้นที่เขาออกไปทีนี้เราจะมาวัดนะคะแต่ตัวเลขของแต่ละคนนะคะของแต่ละไซส์จะไม่เท่ากันเราวัดในส่วนของเส้นข้างบนนี้นะคะว่าเขาแยกออกไปกี่เซนนะคะ ตรงนี้ของก้อยนะครึ่งเซน นะคะเราจะต้องมาเก็บในส่วนของสะโพกเข้ามาครึ่งเซน เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บจะทำให้สะโพกนะหลวมนะคะเพราะว่าเราสร้างตอนแรกสะโพกของเราพอดีแล้วนะคะดังนั้นเวลาเราปิดเกล็ดแล้วแยกขึ้นมาถึงปลายเกล็ดตรงนี้มันจะเลยเส้นสะโพกขึ้นมามันจะทำให้เส้นสะโพกของเราตรงรอบสะโพกของเราน่ะหลวมดังนั้นเราจะมาเก็บในส่วนของสะโพกด้านข้างเข้าคือตัวเลขเท่ากับจำนวนที่เราแยกออกมาตรงจุดนี้ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือตัวเลขตัวนั้นนะคะแล้วเราแต่งเส้นเอวใหม่หาเส้นสะโพกเลยนะคะแบบนี้เลยนี่ค่ะ ถ้าเราไม่เก็บจะทำให้เส้นสะโพกรอบสะโพกของเราหลวมนะคะนี่คือการแต่งเส้นสะโพกเส้นใหม่นะคะเส้นนี้เราไม่เอานะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตรงจุดของปลายขากางเกงนะคะตรงจุดของปลายขากางเกงตรงนี้เราจะแต่งเส้นให้สวยงามนะคะ การที่เราแยกแพทเทิร์นออกไปเสร็จแล้วจะมีความบานออกไปดังนั้นในส่วนของตะเข็บด้านข้างของกางเกงนะคะเราจะต้องเก็บขึ้นมานิดหน่อยครึ่งเซนหรือ1เซนก็ได้ถ้าสมมุติว่าบานเยอะเราจะต้องเก็บเยอะก็คือ1เซนครึ่งในส่วนของข้างขาตะเข็บข้างถ้าเราไม่เก็บขึ้นนะคะเวลาเราไปต่อตะเข็บข้างของกางเกงมันจะทำให้เป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะดังนั้นเราจะเก็บขึ้นมาบานมากเราก็เก็บเยอะหน่อยบานไม่มากเราก็เก็บ 0.5 หรือ 1 เซนหรือ 1 เซนครึ่งตามความบานของขากางเกงนะคะ เก็บขึ้นมาเลยค่ะของก้อยเก็บขึ้นมาครึ่งเซนนะคะเพราะว่าบานไม่เยอะแล้วแต่งเส้นขากางเกงใหม่เลยค่ะแบบนี้นะคะ นี่เลยในส่วนของชิ้นหน้านะคะ สำหรับชิ้นหน้านะคะตรงนี้เราจะเก็บไปก่อนเราจะมาต่อในส่วนของชิ้นหลังนะคะเดี๋ยวจะมาดูวิธีหาเส้นกลางไปพร้อมๆกันนะคะ มาต่อของชิ้นหลังขออนุญาตเก็บชิ้นหน้าไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าเราจะหาเส้นกลางขาใหม่ได้อย่างไรในส่วนของชิ้นหน้าสังเกตได้ว่านะคะ ตรงเส้นกลางขาเราจะใช้ในส่วนของเส้นกลางขาชิ้นหน้า เส้นเดียวกัน นะคะคือเส้นเดียวกันคือเส้นนี้ที่เราแยกเมื่อกี้คือเส้นเดียวกันแต่สังเกตได้ว่าเกล็ดเขาจะอยู่คนละส่วนกันนะคะถ้าเพื่อนๆดู EP 36จะรู้นะคะว่าเกล็ดชิ้นหลังมาจากไหนดังนั้นเวลาเราปิดเกล็ดค่ะจะมีความงงของเพื่อนๆมือใหม่เวลาเราปิดเกล็ดนะคะเราจะตีแยกลงมาตรงแบบนี้เลยไหมตรงนี้ในส่วนตัวก้อยนะคะก็จะไม่ตีแยกตรงลงมาก็จะใช้ในการตีแยกของเส้นกลางคือเส้นเดิม แต่เกล็ดมันจะไม่ได้อยู่ตรงเส้นกลางเหมือนชิ้นหน้าถูกต้องไหมคะดังนั้นมันจะมีการแยกเอียง ก็จะตีหาเส้นสะโพกแบบนี้นะคะเอียงแบบนี้เลยในส่วนของเส้นเกล็ดนะคะของปลายเกล็ดของเฉพาะชิ้นหลังนะคะเพื่อนๆค่ะแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย นะคะตีเอียงแบบนี้ งงไหมเอ่ยนะคะ แล้วเราก็จะปิดเกล็ดในส่วนของชิ้นหลังนะคะปิดเกล็ดแบบนี้และตีเอียงนะคะมองเห็นไหมเอ่ยตีเอียงหาเส้นสะโพกนะคะ ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะขออนุญาตหมุนกระดาษเราจะตัดในส่วนของเส้นกลางนะคะ นี่ค่ะ แล้วตัดเอียงนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะปิดเกล็ดเลยค่ะ ปิดเกล็ดเลยนะคะนี่ค่ะ ปิดเกล็ดของชิ้นหลังไปเลย แล้วนำกระดาษมารองมาแทรกกระดาษนะคะแล้วแยกเรียบจำนวนของตัวเลขของการแยกของปลายขาชิ้นหลังก็จะเหมือนกับชิ้นหน้าว่าจำนวนกี่เซนจะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกนะคะเราจะแยกขากางเกงบานให้แยกเรียบตามความใหญ่ของเกล็ดด้านบนที่เราแยกแต่จุดต่างของชิ้นหลังจะไม่เหมือนกับชิ้นหน้าก็คือเราจะตัดแยกตรงจุดนี้เอียงมาหาเส้นกลางนะคะเส้นกลางขาเฉพาะชิ้นหลังนะคะนี่คือเทคนิคการแยกขากางเกงขาบานกางเกงทรงคุณนายนะคะที่ทำให้ทรงกางเกงของเราออกมาได้สวยงามนะ ขออนุญาตแทรกกระดาษนะคะนี่ค่ะ แยกเรียบนะคะรูปไปให้เรียบเลยนะคะ นี่เป็นเทคนิคการแยกขากางเกงนะคะ ที่ทำให้ทรงกางเกงของเราออกมาได้สวย เป็นกางเกงทรงของแนวผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ พอเราแยกเสร็จแล้วในส่วนของสะโพกเราก็จะทำเหมือนกันกับชิ้นหน้า คือตรงจุดนี้นะคะ ตรงเหนือเส้นเป้า เราวัดเขาแยกออกไปกี่เซน เราจะต้องมาเก็บในส่วนของสะโพกด้านข้างเข้าไปเท่ากับจำนวนที่เขาแยกออกไปนะคะ เฉพาะเส้นสะโพกนะคะ วัดเลยว่ากี่เซน แล้วติ๊กค่ะติ๊กแล้วเราขีดจากเส้นเอวหาเส้นสะโพกใหม่ได้เลยนะคะ แต่งเส้นให้สวยงามค่ะ แต่งเส้นให้สวยงามค่ะ เส้นข้างนอกเราจะไม่เอาแล้ว แยกออกไปเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะ ตัวเลขของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะ พอเราแยกเสร็จแล้วเรียบร้อยในส่วนของเอวด้านบนเราก็แต่งให้สวยงามนะคะ การแยกกางเกงขาบานตรงนี้จะไม่มีเกล็ดนะคะ เพราะว่าเราปิดตายไปแล้วนะคะ ในส่วนของข้างขานะคะเพื่อนๆขาในส่วนของข้างขาชิ้นหน้าขึ้นไปเท่าไหร่ ชิ้นหลังก็ต้องขึ้นไปเท่ากันนะคะนี่ค่ะวัดเลยว่าขึ้นมาเท่าไหร่ นะคะการปรับขากางเกงด้านข้างขึ้นอยู่กับความบานของกางเกงนะคะ ถ้าบานเยอะปรับขึ้นเยอะนะคะ ถ้าบานน้อยก็ปรับขึ้นน้อย ครึ่งเซน1เซนถึง1เซนครึ่งนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาครึ่งเซน ของก้อยครึ่งเซนนะคะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้น บานเยอะเราก็ปรับขึ้นเยอะ ขากางเกงเราจะได้สวยๆนะคะ แต่งเส้นขากางเกงใหม่นะคะ หลังจากที่เราได้สัดส่วนในการจัดแต่งเส้นขากางเกงเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาทำในส่วนของชิ้นหน้าก่อน เราจะมาหาในส่วนของเส้นกลางขาเพื่อที่จะนำไปตัดผ้าไม่ให้ขากางเกงเราบิดและเป็นริ้ว มีเพื่อนๆมือใหม่ถามว่าแล้วการที่เราแยกเส้นกลางอยู่ตรงไหน ใช้เส้นนี้เส้นข้างหรือเส้นกลางข้างขาตรงนี้นะคะ ให้แบ่งเลยนะคะ ให้วัดจากจุดที่เราแยกแพทเทิร์นเสร็จแล้วเรียบร้อยว่าจำนวนกี่เซน ตรงที่เขาแยกออกมาแล้วหาส่วนกึ่งกลางจุดครึ่ง แล้วตีตรงหาเส้นข้างบนเลยค่ะ เราจะได้เส้นกลางขาเส้นใหม่ คือเส้นนำเวลาไปวางผ้าตัดกางเกงนะคะ นี่คือเส้นกลางขาเส้นใหม่ มีเพื่อนๆมือใหม่จะถามว่าเราใช้เส้นข้างหรือเส้นนี้ เส้นนี้ ตรงนี้หาเส้นกลางขาใหม่เลยนะคะ ในกรณีเราปิดแพทเทิร์นแยกกางเกงขาบานนะคะ ชิ้นหน้าได้เส้นกลางขาเสร็จแล้วเรียบร้อย ชิ้นหลังก็ทำหาค่าเช่นกัน คือหากึ่งกลางระหว่างจุดที่เราแยกแพทเทิร์นออกไปนะคะ หาจุดกึ่งกลาง จากจุดนี้มาจุดนี้เท่าไหร่แบ่งครึ่ง แล้วตีเส้นจากเส้นข้างบนคือเส้นเดิม ตีตรงหาเส้นปลายขากางเกง เราจะได้เส้นกลางขาเส้น นำเส้นแนวเวลาเราไปวางผ้าตัดกางเกง จะไม่ทำให้ขากางเกงเราบิดและเป็นริ้ว เส้นนี้สำคัญนะคะ เส้นนี้สำคัญเวลาเราไปวางผ้าตัดกางเกง นี่คือการหาเส้นขาเส้นกลางกางเกง เวลาเราแยกกางเกงแพทเทิร์นขาบานนะคะ หลังจากที่เราแยกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตัดในส่วนต่างๆ ที่เรากำหนดขึ้นมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนำไปวางผ้าได้เลย เส้นนี้คือหัวใจหลักการวางผ้าตัดกางเกงนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วิธีแยกกางเกงขาบาน และการหาเส้นกลางขาเส้นนำใหม่ ในกางเกงขาบานทรงคุณนายนะคะ หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ